ยังขัดใจแฟนละครอยู่นิดๆเมื่อสาว 18 มงกุฎตาลหรือนางเอกเชอรี่ยังปากแข็งโป๊กไม่โรแมนติกใส่ทาวินหรือพระเอกเกรทวรินทรสักทีแต่เล่ห์ร้อยรักตอนต่อไปค่ะอยู่มาบอกให้จับตาไว้เลยค่ะเพราะคู่นี้ต้องดราม่าจัดหนักเพื่อพิสูจน์รักแท้เท่านั้นในเหตุการณ์ที่ทาวินจะถูกลอบฆ่าทำให้ตาลตัดสินใจใช้ร่างของตัวเองพุ่งเข้ารับกระสุนแทนโดยโมเมนต์นี้นางเอกเกรทเชอรี่เอ่ยปากเลยว่าเล่นยากกว่าทุกเรื่องที่ผ่านมาเพราะนอกจากผู้กำกับพี่โอคทาเทพจะงัดเทคนิคพิเศษร่อนกล้อง 360 องศาดึงอารมณ์ของทั้งคู่แล้วช่วงล่างตั้งแต่คอลงไปถูกสั่งให้ freeze ไว้ทั้งหมดไอ้ย่าไปพิสูจน์การแสดงขั้นเซียนของเกรทเชอรี่กันได้เลยค่ะ
ที่ผมว่าก็แปลกนะ แล้วก็ผมเชื่อว่าภาพออกมาเนี่ย คนดูน่าจะชอบ
หลังจากเราถูกยิงแล้วเราต้อง freeze ท่าไว้ค่ะ
เหมือนมันเป็น stop ไว้นะ
แต่หน้ายังต้องเล่นอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ แต่ว่าท่าเราต้องค้างอยู่ท่าไหนท่านั้นแล้ว ก่อนที่เราสองคนจะเล่นน่ะ
เราต้องเลือกท่า
เราก็ต้องเตรียมกันก่อนว่าเราจะอยู่ท่าไหนที่มัน
ได้นานหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ค้างได้นานๆ ก็ติดตามกันดูครับเล่ห์ร้อยรักครับ